เดี๋ยววันนี้เรามาทำผัดกะเพราปลาดุกให้อร่อย ไม่คาว เครื่องเข้มข้น เดี๋ยววันนี้บอกสูตรเครื่องผัดด้วยนะครับ เดี๋ยวเริ่มทำเลย อันดับแรกนะครับนำปลาดุกมาหั่นเป็นชิ้นก่อน ล้างขยำเกลือสัก2รอบนะครับ แล้วก็นำลงไปลวกในน้ำเดือดๆแบบนี้ครับ ข้อดีของการนำไปลวกนะครับ 1 ช่วยลดคาวได้ 2 ปลาจะเป็นชิ้นสวยสุกกำลังดีไม่เละนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลย เราสามารถเลือกความสุกได้ถ้าเกิดเราลวกแบบนี้ครับ แล้วเวลานำไปผัดปลาก็จะเป็นชิ้นสวยน่าทานด้วยครับ เสร็จแล้วนะครับ พักเอาไว้ก่อนเลยในส่วนของปลาดุกมาโขลกเครื่องกันครับ เครื่องผัดทีเด็ดใส่พริกไทยเม็ดลงไป อัตราส่วนทั้งหมดจะอยู่ที่ท้ายคลิปเพื่อนๆรอจดได้เลยครับ โขลกจนพริกไทยเริ่มแหลกก่อนครับ จากนั้นใส่พริกแห้งลงไปครับ ตามด้วยพริกสดครับ เป็นพริกจินดาครับ โขลกจนแหลกครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียม วันนี้ผมใช้เป็นกระเทียมไทยนะครับ กลีบเล็กมันจะหอมฉุนมากๆครับ ตบท้ายด้วยกะปิครับ คราวนี้พอเราโขลกจนทุกอย่างเข้ากันดีเรียบร้อยแบบนี้ก็ตักพักเอาไว้ เราจะได้เครื่องสำหรับผัดแล้วครับ หน้าตาประมาณนี้เลย เผ็ดร้อนกลมกล่อมมากๆ ตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปได้เลย วันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนนำเครื่องที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่ใส่ลงไปผัด ผัดด้วยไฟอ่อนนะครับ ไปเรื่อยๆ จนเครื่องผัดเริ่มเหลืองหอมก่อนครับ พอผัดมาจนเริ่มเหลืองหอมดีได้ที่แบบนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่น้ำล้างครกหรือว่าน้ำซุปก็ได้ครับลงไปเลยครับ เราจะผัดเป็นซอสก่อนเนื่องจากปลาเราลวกไว้แล้วนะครับ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสครับ น้ำปลาครับ น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรมครับ แล้วก็เหยาะซีอิ๊วดำเล็กน้อยเพิ่มสีสันแล้วก็กลิ่นหอมของเมนูครับ ผัดคลุกเคล้าจนทุกอย่างเข้ากันดีครับ ตรงนี้เริ่มใช้ไฟแรงได้แล้วนะครับ เราจะได้ซอสมาแบบนี้ครับ เป็นซอสกะเพราเข้มข้นเลยครับ จากนั้นนำปลาที่เราลวกเอาไว้ใส่ลงไปได้เลย ผัดคลุกเคล้าให้ซอสกับปลาเข้ากันดีครับ จะสังเกตเห็นว่าปลาจะเป็นชิ้นสวยน่าทานมากๆครับ หลังจากนี้เร่งไฟแรงจัดๆเลยนะครับ แล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปได้เลย พอใส่ใบกะเพราลงไปแล้วนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้ใบกะเพราสุกสลดก่อนนะครับ มันจะได้มีกลิ่นหอมของใบกะเพราแล้วก็ไม่เหม็นเขียวครับ นี่ครับจะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้เลย ผัดกะเพราปลาดุกเผ็ดร้อนเข้มข้นมากๆนะครับ เมนูนี้ปลาชิ้นสวยไม่เละ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกินกับข้าวสวยอร่อยมากๆนะครับ เมนูนี้เป็นกับแกล้มก็เยี่ยมครับสำหรับคนที่ชอบทานปลาครับ ใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ ผมจะไปหาส่วนผสมและวิธีทำมาแบ่งปันเพื่อนๆ ให้มีเมนูทำอาหารทำกินเองง่ายๆ แบบนี้ ให้เพื่อนๆได้นำไปทำกันครับ อัตราส่วนสำหรับเมนูนี้ผมจะเขียนให้ตรงนี้เลยครับ ขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆสามารถจดและนำไปทำทานได้ครับ วันนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งที่ติดตามรับชมวิดีโอของผมครับ แล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้า สวัสดีครับ